แอบพากย์มังงะ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 33 เจียไปเฉินปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ปล่อยฉันจะหย่ากับนาย คนคนหนึ่งที่เล่นหายสาบสูญไปไม่รับโทรศัพท์ฉันแถมไปดื่มเหล้ากับผู้ชายแปลกหน้า แต่พอเจอหน้ากันก็อ้าปากบอกว่าจะหย่า หวังซิเวอูนับวันเธอก็ยิ่งงี่เง่าขึ้นทุกทีเลยนะ แล้วใครใช้ให้นายไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นล่ะฮะ นายน่ะเป็นสามีของฉันนะไม่รู้หรือไง ฉันยังไม่เคยจูบกับนายเลย เอ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แต่กลับถูกคนอื่นแย่งไปก่อน เอ๊ะเฮ้ย เอ้ยง่วงจังเลย ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ด้อยไปกว่าผู้ชายเลยนะ ดุดันไม่ต่างกับเสือ ท่านเจียง มีเรื่องหนึ่งไม่ทราบว่า มีอะไรก็ว่ามา ฉันดันออกตั้งแต่แรกแล้วแหละ ที่นายมาหาฉันวันนี้ ไม่ใช่แค่อยากจะทานข้าวด้วยกันแน่นอน ฮิ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ปิดบังคุณไม่ได้จริงๆ คือว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ เรื่องที่คุณมาเจียงหนานเบื้องบนทราบหมดแล้ว และหลายหลายตระกูลในเจียงหนานก็ได้รับข้อมูลเช่นเดียวกัน พวกเขาต่างขอให้ผมแนะนำพวกเขาให้คุณรู้จักหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเจียงยินดีจะพบหรือไม่ เฮ้ย นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบเรื่องชื่อเสียงและผลประโยชน์พวกนี้ ผมทราบดี แต่พวกเขามาขอร้องถึงที่เจอกันสักนิดก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ตระกูลฟ้อนหนึ่งในตระกูลคุณนางเจียงหนานได้เหมาตึกป้ายเว่ยทั้งตึกเพื่อต้อนรับคุณเลยนะครับ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ ถือว่าเห็นแก่หน้านายแล้วกัน สำเร็จ พรุ่งนี้เที่ยงไว้เจอกันที่ตึกป้าเว่ยนะครับ ตืดๆใครเนี่ย <laughs> ขอโทษที่รบกวนนะ เดี๋ยวก่อนพวกแกสองคนอยู่เดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยพวกแกห้ามเอาเรื่องที่พวกแกเห็นไปบอกคนอื่นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น ฉันจะให้คนไปควักลูกตาแล้วตัดลิ้นของพวกแกซะ เล่นผิดคนแล้ว ใครกำลังพูดอะไรอยู่นะ ไม่ทราบครับ เฮ้ยฉันอยู่นี่ โอ้พระเอกโคตรสูง ตัวสูงแล้วจะเหนือกว่าฉันงั้นเหรอ ถ้าฉันใส่รองเท้าส้นสูงก็สูงแบบพวกแกได้เหมือนกันเหรอวะ แกฉันจำแกได้แล้ว แกมันไอ้คนชั่วที่สนามบินคนนั้นนี่ พี่คุณ มันคือคนที่ฉันบอกพี่เอง ที่ว่ามันหลอกลวงคนที่สนามบินและเสแสร้งเป็นคนใหญ่คนโตบอกว่าจะแบนพี่ทั้งหมดแต่พอเราไปตรวจสอบเพราะว่าสำนักวัฒนธรรมแค่แก้ไขบางอย่างเท่านั้นเอง และอีกอย่างมันยังฉวยโอกาสจับก้นฉันด้วยพี่ต้องช่วยจัดการให้ฉันนะ ที่แท้ก็เป็นแกเองเหรอที่กล้าหาเรื่องแฟนคลับของฉัน เห็นทีไม่สั่งสอนแกสักหน่อยคงไม่ได้แล้ว บริการดออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูสิ่งที่ควรดู ควักลูกตาของมันออกมาซะ แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้กล้าจับก้นแฟนคลับของฉันตัดมือมันทิ้งด้วย ควักลูกตาตัดมือ แกรู้หรือเปล่าว่าเจตนาทำร้ายคน จะติดคุกกี่ปี <laughs> กฎหมายมันมีผลกับคนธรรมดาที่ขั้นต่ำเท่านั้นแหละมันไม่มีผลอะไรกับคนอย่างฉันหรอกเว้ย ฉันน่ะคนของตระกูลฟ่านสูงส่งจะตายอีกอย่างวันนี้ตระกูลฉันยังเชิญท่านทหารคนใหญ่คนโตมาด้วย เป็นแขกอีกด้วย อย่าว่าแต่ควักลูกตาของแกเลยต่อให้ฆ่าแกทิ้งก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเสียด้วยซ้ำ ยังจะยืนโง่อีกทำไม ไปควักลูกตาของมันออกมาสิวะ ครับ เจริงๆเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพระเอกเดี๋ยวก็โดน จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม